นิทรรศการร่วมกับทางวัด เนื่องจากว่าทางวัด มีความประสงค์จะใช้พื้นที่ตรงนี้เป็น ตัวช่วยในบริเวณโบสถ์ที่มันเต็ม
อ๋อ
แล้วก็ เราก็ต้องหาพื้นที่ที่มันมีความเหมาะสม แต่นี้ถ้าเรามาใช้โกศแบบธรรมดาเหมือนแต่ก่อนเนี่ยมันก็จะดูน่ากลัว
เออ
ติดรูปติดพวงมาลัยมาห้อยนู่นห้อยนี่มันก็ทำให้เกิดความน่ากลัว
อืม
เราก็หวังว่าอนาคตข้างหน้าจะมีคนมากราบสักการะพระธาตุอย่างเงี้ย ก็ต้องทำพื้นที่ให้มันเป็นเหมือนลักษณะที่เข้ามาแล้วมันเจริญหูเจริญตา
อืม
แต่นี้การใช้เบญจรงค์ก็มีคุณค่าทั้งของที่เรา ใช้ใส่ นะมันก็มีคุณค่าไปทุกวันทุกวันไป
อืม
แล้วก็กระดูกหรือว่าอัฐิธาตุของคณะญาติโยมที่ปู่ย่าตายายลูกหลานเข้ามาใส่มันก็มีคุณค่าทางจิตใจลูกหลานเขา
อืม
นะมันก็เลยเกิดความลงตัวตรงว่า มันเกิดความสวยงามด้วยเกิดความ กตัญญู นะมีความกตัญญูในบุพการีอะไรต่างๆ
อืม โอ้ตอนนี้ก็มีคนมาจองเกือบเยอะเลย
ก็มีอันนี้เต็มหมดแล้ว
เต็มหมดแล้ว
อันนี้ มาอีกประมาณสัก20เจ้าภาพแล้ว
โอ้โห มาจากต่างไกลๆก็มี
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนในพื้นที่ส่วนใหญ่ก่อนจ้ะ
อืม จะมีกี่ชั้นเลยครับ
อันไหนจ้ะ
ที่จัดแสดงนะฮะ
ก็ เฉพาะชั้นนี้จ้ะที่จะบรรจุอัฐิธาตุ
อ๋อ เต็มแล้วก็หมดแล้ว
เต็มแล้วก็หมด เพราะว่าตรงนี้จะทำเป็นที่ตั้งบุรพาจารย์
อืม
เป็นสามทาง
อื
ตรงนี้ชั้นนี้จึงเรียกว่ามณฑป
ม
มณฑปก็คือพื้นที่ที่มี เขาเรียกว่าลานเดินรอบตัว
สามารถเดินปฏิบัติเดินอะไรอย่างนี้
ฉันเรียกว่ามณฑปบุรพาจารย์เป็นชั้นแรก
อ๋อ
ข้างบนเป็น ให้เป็น วิหาร นะวิหารเป็นที่ตั้งของพระพุทธเจ้าเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้า
อืม
เราควรที่จะ ปีแรกโยมมาโยมก็สร้างกุฏิให้ฉันก็ทำกุฏิให้พระสงฆ์ซ่อม ทำให้พ่อขาวแม่ขาว แล้วก็ทำงานที่หลวงพ่อ อดีตเจ้าวาดท่านยังค้างอยู่ครบหมดแล้วก็เลยคิดว่าเราควรที่จะมาทำตรงเนี้ยให้มันดู
ตอบแทนครูบาอาจารย์
สวยงามใช่ใช่
ซึ่งเดิมทีเป็นกุฏิของเจ้าวาดองค์ก่อน
ใช่เป็นกุฏิหลวงพ่อเก่า
หลวงพ่อเก่า
อืม
พอรื้อก็เลยยกเจดีย์
แล้วท่านไอเดียที่ท่านคิดว่าน่าจะเป็นเจดีย์
ก็โบสถ์เราก็มีแล้วอะไรก็มีแล้วก็เลยในเขตตำบลหมื่นไวย เรายังไม่มีเรื่องราวเจดีย์ ก็เลยสร้างเจดีย์
อืม
แล้วรูปทรงการออกแบบนะคะตอนนั้นพระอาจารย์คิด
ก็เป็นศิลปะผสมผสานเป็นไทยประยุกต์ผสมกับ แนวสมัยใหม่ก็คือสแตนเลส
อืม
มันก็จะช่วยเรื่องของ
อืม
การชำรุดการซ่อมบำรุงอะไรเงี้ยเราก็จะน้อยลง งบประมาณที่จะมาทำก็จะไม่ต้องมาจู้จี้จุกจิกกับสิ่งเหล่านี้มันคือมันจบอยู่ในระยะเวลายาวพอสมควร
อืม
สร้างมาได้กี่ปีแล้วฮะอันนี้
ตอนนี้5 ปีจ้ะ
แล้วชาวบ้าน คนเก่าคนแก่เข้าใจในสถาปัตยกรรมที่เรา
ก็พยายามเล่าอยู่เรื่อยๆว่าเราสร้าง ตรงนี้มีความหมายอะไรเพราะว่าฉันจะแฝงความหมายไว้
อืม
ทุกอย่าง ตั้งแต่ยอดเจดีย์เป็นรูปหยดน้ำอย่างเงี้ยก็แปลว่าความเย็นความชุ่มชื่น
อืม
ความสมบูรณ์อย่างเงี้ย ต่อจากยอดเจดีย์หยดน้ำก็เป็นโถแจกัน คนจีนก็จะใส่ ไว้ใส่เงินใส่ทรัพย์คนโบราณนะเอาเป็นใส่ทรัพย์สมบัติ ต่อมาก็เป็นรูปทรงบาท อันล่างสุดก็เป็นฐานบาทยอดสแตนเลสมันก็มีความหมายมาตลอดจนมาถึงองค์ระฆัง
อืม
ถ้าตามธรรมดาแล้วเราจะเห็นว่า ทรงระฆังนี่จะมีทางภาคกลาง เราก็จำลองว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นดินแดนระหว่าง เขตติดต่อระหว่างภาคกลางก็เป็นโบสถ์ทรงไทยๆ
ค่ะ ค่ะ
มีอัตลักษณ์ของความเป็น ศิลปะไทย
ค่ะ
แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะมีลานยะโมเห็นพญานาคขอมอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปทางปราสาทหิน
อืม อืม โอ้นี่เขียน
มองจากข้างนอกเนี่ยเราจะดูว่า
เองเลย ครับ
มันเรียบเรียบ
อืม
แต่ขึ้นมาแล้วอยากจะให้ เฮ้ยมันว้าวนะ
<laughs> โอ้เรามีหลักวิชาด้วยไงฮะพระอาจารย์โอ้โห
คือข้างนอกเนี่ยฉันจะทำให้เรียบที่สุด คือไม่ฟุ้มเฟ้ออะไรอย่างเงี้ยพอขึ้นมาปุ๊บเราจะ
อืม
ใช่พระอาจารย์ให้
เริ่มเห็นลวดลาย
เรียบดีที่สุด
แล้วก็จะเห็นความ ศิลปะของไทยทุกขนานอยากจะ
มันจะเป็นร่วมสมัยใช่ไหมฮะกำลังจะพูดถึงว่าอืม
ใช่
ตกเย็นปั๊บเรามาทำเป็นแป้งทอด
โอ้
ขายตรงนี้สุดยอดเลย
โอ้โห
เดี๋ยวเราลงทองเสร็จก็ ให้ช่างก็มาติดกระจก ช่วงนี้เขาจะเรียกว่าเป็นการพิมพ์ลาย